ลูกอยากเที่ยวปาป๊าจัดให้นะครับ วันนี้เรายังอยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับผม มาเปิดประสบการณ์การเรียนรู้ประวัติศาสตร์เซรามิกที่จังหวัดลำปางกันนะครับ จังหวัดลำปางนะครับ นอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเช่น ตลาดกาดกองต้า หรือนั่งรถม้าชมเมือง หรือจะชมสะพานรัษฎาภิเษกหรือจะไปผาหอบนะครับ หรือจะไปเที่ยวสวนเฉลิมพระเกียรติ สวนสาธารณะสไลเดอร์ธรรมชาตินั้นนะครับ ยังมีอีกที่เที่ยวอีกที่เที่ยวหนึ่งนะครับ ที่จะแนะนำคือพิพิธภัณฑ์เซรามิกธนบดี
ทดสอบการระบายสีด้วยกาไก่
สนุกไหม
สนุกมากเลยครับ
ข่าวระบายยังไง
ระบายเสร็จแล้วก็ดูเลือกเป็นรูปช้าง ก็เป็นรูปช้าง
พิพิธภัณฑ์เซรามิกธนบดีนะครับ ยังมีกิจกรรมให้เราร่วมสนุกได้ทดลองการระบายสีของผลิตภัณฑ์เซรามิก เช่นแก้วน้ำ ชามถ้วย ด้วยตัวเองตามจินตนาการใช้เวลาร่วมกิจกรรมประมาณ 15-30 นาทีครับผม
นี่จะระบายอะไรเหรอครับ
นี่จะระบายเป็นรูปไก่นะ มีใบเดียวในโลกด้วย
ว้าวสวยมากเลยครับ นี่คือฝีมือของนิจาครับเป็นไงบ้างครับสวยมากเลยครับมาช้าอัลลอฮ์
พี่จ๋าว่า ลูกชื่อตัวเองอยู่สวยงามมากค่ะ
หนูชอบกิจกรรมในครั้งนี้
วันนี้
มากเลยครับ
มาจ้า
ผลงานของเราก็จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์เพื่อนๆดูนี่เลย แก้วใบนี้มีใบเดียวในโลกด้วยนะคะ
นี่อนุบัตเก็จะติดเลยนะเลยก็ดูของนิจาที่สวยมากเลย นี่พวกเราดูตอนที่ระบายสีกันที่ สวยงามมากเลย
ตัวเอง
ของหนูระบายเป็นรูปช้างของนิจาระบายเป็นรูปช้างกาไก่
หนูต้องมาเป็นรูปฉัน
นี่ตอนที่เราระบายเป็นรูปช้างอันนี้ของนิจาเอง ต่ออันนี้ก็คือคนขอมาดูกับของอนุครับ
พิพิธภัณฑ์เซรามิกธนบดีนะครับก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2556 นะครับตั้งอยู่เลขที่ 32 ถนนวัดจองคำ ตำบลพระบาท อำเภอเมือง จังหวัดลำปางนะครับก่อตั้งโดยนายพนาสินธนบดีสกุลทายาทรุ่นที่ 2 ของนายซิมอยู่แซ่ฉินนะครับ โดยภายในพิพิธภัณฑ์นะครับแสดงถึงประวัติของบริษัทในเครือธนบดี มีนิทรรศการ เริ่มจากการเล่าประวัติความเป็นมาของ ซิมอยู่แซ่ฉินมาจากไหนทำอะไรอยู่ที่ไหน การใช้ชีวิตในครอบครัวไทย และที่นี่นะครับยังรวบรวม วัตถุโบราณนะครับ เช่น กระดาษที่ใช้ในการทำบัญชีนะครับรวมถึงตู้ยาในสมัยก่อนลูกคิดหมวกรวมถึงตะเกียงและหีบเหล็กเก่าๆนะครับผม เก็บรวบรวมไว้ที่นี่ครับรวมถึงจักรยานและแร่หินขาวนะครับที่ใช้ลับมีดซึ่งเป็นต้นกำเนิดของในการทำชามเซรามิกนะครับรวมถึงประวัติศาสตร์ในการก่อตั้งโรงงานนะครับผม ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการจัดแสดงจำลองห้องครัวโบราณและห้องอาหารโบราณผสมผสานกันระหว่างวัฒนธรรมจีนกับวัฒนธรรมเมืองเหนือไว้นั่งรับประทานอาหารพร้อมครอบครัวนะครับผมรวมถึงมีเตาฟืนสำหรับก่อให้ทำอาหาร ต่อมาก็เป็นการเล่าประวัติความเป็นมาและเหตุการณ์ของชามตาไก่ในแต่ละยุค ส่วนห้องนี้นะครับเป็นการแสดงการจัดทำอนุสาวรีย์นะครับของนายซินอยู่แซ่ฉินนะครับผม เราก็เดินตามรอยเท้าไก่มาเลยนะครับผมจะไปดูนิทรรศการอีกห้องหนึ่งนะครับซึ่งเป็น ไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับผม ต้นกำเนิดของชามตาไก่นะครับ แล้วก็มีชามตาไก่ขนาดศูนย์กลาง 3.5 มิลลิเมตรขนาด ไล่เลี่ยกับเม็ดข้าวสารนะครับผมอยู่ภายในตู้กระจกทรงพีระมิดนะครับ ต้องมองดูผ่านแว่นขยายเท่านั้นนะครับถึงจะมองเห็นชามตาไก่ได้ ต่อมานะครับก็เป็นชามตาไก่ทองคำนะครับจัดทำขึ้นเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2557 นะครับใช้ทุนในการสร้าง 150,000 บาทนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 17 นิ้วนะครับ ต่อมาก็เป็นการสาธิตขั้นตอนการผลิตชามไก่แบบโบราณนะครับ โดยไม่มีการใช้เทคโนโลยีในการผลิตนะครับ มีการสาธิตการทำชามไก่ในการปั้นการวาดสีการลงสีการวาดลวดลายแบบดั้งเดิมพร้อมทั้งดูกระบวนการผลิตเซรามิกสมัยใหม่ในยุคปัจจุบันควบคู่กันไปนะครับพี่ๆก็จะมาแสดงให้เราเห็นเดี๋ยวลองติดตามรับชมกันเลยครับผม การลงสีนะครับคือการใช้พู่กันนะครับในการวาดลวดลายตามจินตนาการของพี่ๆเขานะครับซึ่งจะมีลักษณะเป็นไก่ และนี่เป็นการขึ้นแบบแม่พิมพ์นะครับผม ในการทำลวดลายต่างๆหรือ รูปลักษณ์ต่างๆนะครับผม ต่อจากนี้นะครับเราก็จะเห็นพี่ๆนะครับในการหล่อแบบในเซรามิกรูปทรงต่างๆรวมถึงในการปั้นการวาดลวดลายหรือการติดสติกเกอร์ก่อนที่จะนำเซรามิกในส่วนต่างๆนั้นเข้าเตาเผานะครับ จากนั้นเราก็เข้าไปดูเตามังกรเป็นเตาโบราณนะครับ เป็นเตาเผาถ้วยชามแบบโบราณที่โรงงานทำถ้วยชามในยุคแรก มีจำนวน2เตาเตาใหญ่สูง3เมตรยาว25เมตรและเตาอีกเตาหนึ่งนะครับสูง3เมตรยาว23เมตรนะครับ ซึ่งสามารถเผาชามไก่ได้ถึง 5,000 ถึง 8,000 ใบนะครับต่อเตาระยะเวลาเผาก็1วัน1คืนทิ้งไว้3วันก่อนเอาออกจากเตานะครับ ซึ่งจะใช้ระยะเวลาในการเรียงถ้วยชามนะครับใส่ในหีบดินนะครับเข้าไปในเรียง ประมาณ 3-4 วันนะครับภายในอุณหภูมิก็อยู่ที่ 1,260 องศาเซลเซียสนะครับเป็นอุณหภูมิที่บอกได้เลยว่าร้อนมากนะครับ จากนั้นเรามาดูพี่ๆทำถ้วยตะไลนะครับแล้วก็นำถ้วยไปเคลือบน้ำยานะครับก่อนที่จะนำเข้าเตาเผานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ จากเตามังกรนะครับเดี๋ยวเราจะไปพิพิธภัณฑ์นะครับของโรงงานซึ่งแสดงสินค้าอย่างมากมายนะครับหลายรูปแบบ ทั้งสินค้าที่ส่งจำหน่ายภายในประเทศและต่างประเทศตลอดจนผลงานของคนดังระดับประเทศที่มาเที่ยวแล้วเขียนลายบน ผลิตภัณฑ์เซรามิกเป็นที่ระลึกนะครับ ห้องนี้ก็ยังมีแสดงขลุ่ยเซรามิกด้วยนะครับผมอยู่ในตู้นะครับเป็นขลุ่ยเซรามิกทำขึ้นเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2559 นะครับ ขลุ่ยเซรามิกสามารถเป่าให้เกิดเสียงจริงตามตัวโน้ตด้วยการทำลิ้นขลุ่ยจากอาจารย์ธนิตศรีกินดีศิลปินแห่งชาตินะครับ และนี่คือถ้วยเซรามิกที่คนดังมาเพ้นสีนะครับ เดี๋ยวเราออกจากพิพิธภัณฑ์นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเด็กๆกินก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์กันนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ
ลูกจะกินอะไรอ่ะ อยากกินจังเลยอ่ะ ลูกหิวเหรอ มีก๋วยเตี๋ยวชามโตให้ลูกกินด้วยอ่ะ ไหนคีบลูกชิ้นให้ดูหน่อยแล้ว คีบลูกชิ้นได้ไหมอ่ะ ไหนลูกกินก๋วยเตี๋ยวได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวจากนี้เราไปคาเฟ่ธนบดีนะครับ ซึ่งภายในนะครับเป็นภาพวาดลายคามลวดลายต่างๆนะครับ ซึ่งประดับ ฝาผนังนะครับ เข้าไปแล้วจะบอกได้เลยครับว่า Amazing มากๆครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูชมกันเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ